ถ้าไม่อยากให้ลูกตัวเตี้ย ฟังคลิปนี้แล้วก็กลับไปเช็คกับลูกนะคะสำหรับลูกผู้หญิงนะคะ เรารู้กันดีว่าเวลาที่ลูกมีประจำเดือนเมื่อไหร่เนี่ยคือเวลาที่ลูกจะสูงได้อีกไม่เยอะ หรือว่าส่วนใหญ่เราก็จะเข้าใจกันแล้วว่าจะหยุดสูงใช่ไหมคะคราวนี้ช่วงเวลาสำคัญที่จะทำความสูงก็คือช่วงเวลาก่อนมีประจำเดือนสัก 1-2 ปีแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาไหน ให้เราสังเกตอย่างนี้ค่ะ สังเกตขนที่หัวหน่าว ขนที่รักแร้ แล้วก็หน้าอกนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกผู้หญิงของเราเริ่มมีขนที่หัวหน่าว เริ่มมีขนที่รักแร้ แล้วก็เริ่มมีหน้าอกนะคะ ช่วงนั้นแสดงว่าลูกของเราเริ่มเข้าสู่วัยสาวแล้วค่ะ และช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่ความสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าเราเตรียมพร้อมลูกให้ดีนะคะ วิธีการเตรียมพร้อมให้ลูกสูงก็คือออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายเน้นการที่ต้องกระแทกกับกระดูกนะคะ อาจจะเป็นการกระโดด การเล่นบาส การ วิ่ง การเดินเร็วอะไรพวกนี้นะคะ ก็ให้ได้แผ่นกระดูกเนี่ยได้รับการกระตุ้นด้วยการกระแทกนะคะ อย่างที่2ก็รับประทานแคลเซียมให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าแคลเซียมเป็นส่วนประกอบของกระดูกนะคะ ปกติก็จะแนะนำให้ทานนม แล้วก็จริงๆแคลเซียมมาได้จากหลายแหล่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักบางอย่าง งาดำ หรือว่าบางทีก็กินเป็นแคลเซียมแบบวิตามินเสริมนะคะ ก็มีได้หลายลักษณะทั้งเป็นเม็ดฟูเป็นแบบกัมมี่ หรือว่าเป็นแบบเม็ดนะคะ ก็ลองดูว่าลูกของเราเนี่ยทานแบบไหนได้ ถ้าทานนมได้ดีทานแคลเซียมจากอาหารได้ดี ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสริมจากตัววิตามินแคลเซียมแบบรูปแบบทั่วไปนะคะ อันที่3ก็คือสำคัญเลยค่ะ ก็คือนอนให้พอนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องนอนเร็วค่ะ เป็นไปได้ก็นอนก่อน สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มนะคะ เพราะว่ากว่าจะหลับเนี่ย ให้ประมาณว่า สามทุ่มเนี่ย สามทุ่มครึ่งเนี่ยให้หลับสนิทหลับลึก เพื่อว่าโกรทฮอร์โมนก็จะได้หลั่งเต็มที่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราลองเช็คดูนะคะ แล้วก็ลองเตรียมพร้อมให้ลูกดู ลูกจะได้ไม่เตี้ยค่ะ เพราะว่ามีหลายๆเคสเลยมาหาคุณหมอตอนที่เป็นประจำเดือนแล้ว โอ้โห ถึงตอนนั้นอายุกระดูกเนี่ย เข้าขั้นที่จะ แผ่นการเจริญเติบโตของกระดูกเขาจะปิดแล้วนะคะ ก็อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ เราเร่งกันตอนที่เราทำได้ดีกว่านะคะ